มือบรรทมก้มกราบน้อมรำลึก ก่อนสู้ศึกไหว้ครูผู้สั่งสอน เทพนมพรสีหน้าอรชร ไหว้ขอพรศิษย์มีครูมีอาจารย์ สารคามเมืองงามสมนามว่า เป็นดินแดนตักกศิลาแห่งอีสาน มีศาสตร์ศิลป์คู่แผ่นดินมายาวนาน คนเล่าขานสารคามเมืองมวยไทย แผ่นดินงามสมบูรณ์สุขสงบ วันนี้ครบหนึ่งร้อยหกสิบปีแห่งสมัย ขอต่อเติมฉลองปีกองชัย ด้วยบทเพลงมวยไทยในแผ่นดิน ขอสืบสานศาสตร์ศิลป์คู่เมืองบ้าน ให้ลูกหลานบ้านเฮาเฝ้าทวี ร่วมกันสร้างมวยไทยคู่แผ่นดิน ทั่วทุกถิ่นมวยไทยสารคาม จากท่าเบิกฟ้าอนันต์ สู่ที่สาวน้อยป่าแป้ง เป็นท่าไหว้ครูมวยไทย ที่เลียนแบบกริยาของหญิงสาวที่แต่งตัวปะแป้ง ท่าที่แสดงถึงความอ่อนช้อยงดงามและความปราณีต ในการร่ายรำท่านี้ผู้รำจะทำท่าทางผ่านการปะแป้งที่ใบหน้า สะท้อนให้เห็นชีวิตและวัฒนธรรมไทยที่ถูกนำมาผสมผสานกับศิลปะมวยไทย ทำให้ท่ารำมีความละเมียดละไมและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว